มาออกแล้ว โปรดทราบมีเด็กตกมาโปรดทราบมีเด็กตกมาขณะนี้ ควิกซิลเวอร์เป็นตัวนำคุณสนธยาเป็นตัวที่สอง น้องบิลเป็นตัวที่สาม ที่โค้งไปสามขณะนี้ ควิกซิลเวอร์ยังเป็นตัวนำคุณสนธยาเป็นตัวที่สองน้องบิลเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นเลิฟพีเอส ที่โค้งไปที่ทางตรงขณะนี้ ควิกซิลเวอร์เป็นตัวนำขณะนี้ควิกซิลเวอร์เป็นตัวนำคุณสนธยาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ควิกซิลเวอร์เป็นตัวนำคุณสนธยาเป็นตัวที่สองน้องบินเป็นตัวที่สาม ขณะนี้ ควิกซิลเวอร์ยังเป็นตัวนำ หนึ่ง ควิกซิลเวอร์หมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งจุดศูนย์หกวินาทีคุณสนธยาหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสามจุดหกสามวินาทีน้องบิลหมายเลขสามก็ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสามจุดเจ็ดสองวินาทีครับ